สวัสดีครับพี่น้อง จุจุครับนี่ ได้เนื้อมาครับใหม่ๆเลยเอี่ยมๆเลยครับ กินแลงเลยครับ ห่อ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 พี่น้องห่อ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  ห่อ ผ้าขี้ริ้วห่อตับครับ ห่อให้พี่น้องเบิ่งกัน เดี๋ยวความซะนี่แก้วนะครับแก้ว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  เอาใส่ช้อนก่อนเนาะครับเนาะอืม ขี้ริ้ว สดพี่น้องสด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  สดนี่สดชื่นเลย สดเลยครับเด้อนี่นี่ทั้งตับทั้งผ้าขี้ริ้วเลยบัด จุ่ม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  จุ่มกับจุ่ม อืม แกงครับ ให้พี่น้องกินแล้วก่อน อืม มาครับมาแซ่บเด้